สวัสดีครับพี่ๆ ช่วงนี้อากาศเนี่ยร้อนขึ้นทุกวันเลยนะครับ แบบโอ้โห ร้อนมากเลย เข้าใจว่าเมืองไทยเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนมีคนแบบเคยพูดติดตลกนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยมีแค่สามฤดู ฤดูร้อน ร้อนมาก กับร้อนมากๆใช่ไหมครับ เมื่อก่อนก็แบบไม่ใช่มั้งมันต้องมีฤดูฝนด้วยสิ แต่ตอนนี้เริ่มไม่ค่อยเถียงแล้วครับแบบโอ้โหร้อนจริงๆ ถึงแม้ฤดูฝนก็ยังอากาศร้อนอยู่ใช่ไหมครับ และที่สำคัญเลยนะครับ บางครั้งเนี่ยช่วงเนี้ยเราเปิดแอร์ยี่สิบห้าองศา เมื่อก่อนแป๊บเดียวก็เย็นฉ่ำแล้ว แต่เดี๋ยวนี้เปิดต้องรอนานใช่ไหมครับ กว่ามันจะเย็นกว่ามันจะฉ่ำ บางทีแบบเกือบชั่วโมงโห กว่าจะเย็นได้กว่าจะอะไรได้ เนี่ยช้ามากเลยนะ แต่ว่าบิลค่าไฟ สวนทางกันมากครับ โอ้โห ค่าไฟนี่ทำไมมันแพงขึ้นน่ะ แต่มันเย็นช้าลง เดี๋ยวก่อนนะครับ เราเนี่ยอย่าเพิ่งไปโทษการไฟฟ้านะครับ ว่าเขาเนี่ยโกงมิเตอร์หรือเปล่า ค่าไฟแพงหรือเปล่า เราลองหันมากลับมาดูที่แอร์เราก่อนครับว่าครั้งสุดท้ายที่เราล้างแอร์เนี่ยเมื่อไหร่ ใช่ไหมครับ นานใช่ไหม เพราะฉะนั้นแอร์เราเนี่ยสกปรกครับ ตอนนี้ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแชร์นะครับ ว่าการที่เราเนี่ย ไม่ล้างแอร์หรือว่าประหยัดค่าล้างแอร์ห้าร้อยบาทเนี่ยมันส่งผลกระทบกับเรายังไงบ้าง ซึ่งผลกระทบเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องเล็กครับ ข้อแรกเลยนะครับ การที่แอร์เราเนี่ยสกปรกนะครับ มันเปรียบเสมือนเป็นปีศาจที่มันดูดค่าไฟจริงๆนะครับ คือหลายๆคนเนี่ยก็คือผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเอาจริงนะสารภาพเลยครับ ผมรู้นะว่าแอร์สกปรกไม่ล้างแอร์แล้วมันจะกินไฟ อันนี้รู้ครับ แต่ความเข้าใจของผมก็คือมันคงกินไฟแบบนิดหน่อย เพิ่มมานิดเดียวขึ้นเดือนหนึ่งประมาณแบบ ยี่สิบบาท สามสิบบาท แต่ที่ห้าสิบบาทอะจากปกติเสียเดือนละห้าร้อยสมมุตินะครับ ค่าไฟค่าแอร์นะห้าร้อยเพิ่มมาห้าสิบบาทก็ไม่แพงนี่ก็ไม่เป็นไรมั้ง เพราะว่าจ้างเขาก็ต้องห้าร้อยบาท ผิดครับ ความคิดเนี้ยผิดเลยครับ สมมุตินะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูง่ายๆนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นในแอร์ สมมุติว่าตัวเนี้ย คือในแอร์ตัวกรองอากาศของมันนะเนาะ มันต้องมีใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเป็นขาวๆสะอาดๆอย่างเงี้ยครับ ลมได้เข้ามาแล้วก็ลมได้ผ่านไปเนี่ย ก็ค่อนข้างแบบ คล่องตัวใช่ไหมครับ เพราะแบบไม่มีอะไรมากีดขวางเยอะมาก แต่ถ้าเกิดว่าฝุ่นเยอะ หรือว่าแอร์เก่าไม่ได้ล้างแอร์เลย ฝุ่นก็มาเกาะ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 ตรงนี้เนาะ มันก็เปรียบเสมือนแบบ เราพับมาสองอันเนี้ย มันหนาขึ้นใช่ไหมครับ มันมีอะไรที่มันบังอากาศเนี่ยเยอะขึ้น เข้าแล้วก็ไปเนี่ยได้น้อยลง อันนี้ถูกต้องเนาะ เข้าแล้วไปได้น้อยลง และถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปล้างแอร์เลยนานมากเลย มันจะกลายเป็นสภาพอย่างนี้ครับ มันจะหนาขึ้นใช่ไหมครับ ลมเข้าลมออกเนี่ยยากขึ้น แล้วมันคืออะไรล่ะ ถ้าเกิดว่าเราตั้งยี่สิบห้าองศาครับ มันจะพยายามไปยี่สิบห้าองศาเหมือนเดิมครับ แต่ว่ามันทำงานหนักขึ้น เพราะว่าลมเนี่ยต้องอัดให้แรงขึ้น มันถึงจะผ่านมาได้ใช่ไหมครับ อันเนี้ยเป็นสาเหตุเลยครับที่แอร์เนี่ยเย็นช้าอย่างที่บอกกันเนาะ ยี่สิบห้าองศา โอ้โห เมื่อก่อน สิบ นาทีก็เย็นฉ่ำแล้ว แต่เดี๋ยวนี้เกือบชั่วโมงกว่าจะเย็นฉ่ำ เป็นเพราะตัวนี้แหละครับ และยิ่งแอร์ทำงานหนักขึ้น กินไฟมากขึ้นคอมเพรสเซอร์ทำงานตลอดเวลาไม่ตัดสักทีเพราะแบบกว่าจะเย็นถึงอุณหภูมิที่เราตั้งอะเนาะเพราะฉะนั้นค่าไฟที่เราเคยคิดผมไม่ใช่เราใช้คำว่าผมนะครับผมเคยคิดว่าเอ้ยมันคงแพงขึ้นมานิดนึงอะไม่ใช่เลยครับ บางครั้งเนี่ยแพงขึ้นมาสองเท่าจากที่เราเคยจ่ายประหยัดประหยัดห้าร้อยอาจจะเพิ่มมาเป็น หนึ่งพัน บาทเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะครับกับแอร์สกปรกเนี่ยเครื่องจักรดูดไฟกินไฟจริงๆเลยครับ แล้วอย่างเงี้ยเราทำยังไงล่ะต้องเรียกช่างมาล้างแอร์บ่อยๆเหรอปกติอะช่างล้างแอร์ไม่ต้องบ่อยครับสักประมาณปีละหนึ่งครั้งถึงสองครั้งก็ได้ครับครั้งนึงก็ประมาณห้าร้อยบาทเนาะโดยปกติแต่ทีนี้จะจะเรียกมาเหรอหรือว่าเราทำอะไรเองได้เปล่านะครับก็วิธีที่สองเลยครับความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราสามารถทำอะไรสักอย่างกับแอร์เราเนี่ยได้นะครับเพื่อให้มันแบบประหยัดไฟขึ้นมาเนาะแอร์ครับเราสามารถเปิดออกมาได้พอเปิดออกมาครับมันจะมีไส้กรองอยู่เคยเห็นใช่ไหมครับไส้กรองและไส้กรองนั้นน่ะสามารถถอดออกมาได้ครับถอดออกมาแล้วก็มาล้างน้ำเดี๋ยวผมแบบยกตัวอย่างไส้กรองนะครับ สมมติว่าตัวเนี้ยเป็นไส้กรองแล้วกันนะครับสมมติสมมตินะครับมันก็ใหญ่กว่านี้ <laughs> อันนี้มันอันเล็กนะครับมันจะติดอยู่ครับในแอร์หลังจากเราเปิดมาเนาะมันจะมีตัวเนี้ยเกาะอยู่แล้วก็ถอดตัวนี้ออกมาครับแล้วก็มาล้างทำความสะอาดไม่ต้องกลัวมันจะพังนะครับมันเป็นพลาสติกก็แข็งแรงครับแต่อย่าไปตีอย่าไปแรงมันไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นนะครับแต่ก็ก็ดึงออกมาได้ครับดึงออกมาได้มันจะมีล็อกเข้าอยู่ดึงออกมาคนไม่ต้องมีความรู้มากก็ดึงออกมาได้ครับผมก็แบบมีการทำบ้างนะครับเอาออกมาล้างนะครับทีเนี้ยความสกปรกอย่างที่อธิบายเนี้ยมันก็จะลดลงใช่ไหมครับแต่ความจริงมันมีด้านในอีกนะเราทำได้เฉพาะอันนี้เพราะเราไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือก็ทำอย่างเงี้ยไปก่อนนะครับสักแบบเดือนละครั้งนะครับถอดออกมาปุ้งปังปุ้งปังล้างน้ำฉีดน้ำแค่นี้ครับมันก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับประหยัดค่าไฟไปเยอะเลยและเราเนี่ยก็ได้แอร์เย็นฉ่ำด้วยเราหูอากาศหน้าร้อนสมัยนี้ครับไม่มีใครอยากรอเปิดแอร์แล้วรอชั่วโมงนึงกว่าแอร์จะได้ยี่สิบห้าองศาโอ้โหร้อนตายเลยใช่ไหมที่สำคัญค่าไฟนี่สูงปี๊ดด้วยครับไม่คุ้มครับฉะนั้นเริ่มต้นจากการล้างแอร์เบื้องต้นด้วยตัวเองก่อนครับทีนี้นะครับก็เข้าใจแหละว่าหลายๆคนเอ้ยก็ล้างแอร์ได้ด้วยตัวเองแล้วนี่ก็ดีนี่ค่าไฟก็ลดลงแอร์ก็เย็นขึ้นแล้วก็ประหยัดไม่ต้องจ้างช่างด้วยหลายๆคนคิดอย่างนี้ใช่ไหมครับพอฟังมาถึงตรงนี้หยุดความคิดนี้ไปเลยครับเป็นข้อที่สามนะครับอย่าขี้เหนียวกับเรื่องนี้เลยครับเพราะว่ามันจะได้ไม่คุ้มเสียครับเพราะวิธีการล้างแอร์แบบนี้ที่ผมแนะนำไปเนี่ยมันเป็นวิธีการล้างแอร์แบบเบื้องต้นครับช่างมันก็เขาก็แบบมีวิธีการของเขามีเทคนิคของเขาที่เข้าไปล้างได้ลึกกว่าเราอะครับตรงนั้นน่ะเราทำไม่ได้นะครับมันต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็มีเทคนิคมีความรู้ของเขานะมันเป็นวิชาชีพเขาเนาะเพราะฉะนั้นนะครับอย่าเสียดายเลยครับกับค่าแอร์แค่ห้าร้อยบาทนะครับผมลองบวกเลขแค่คร่าวๆนะครับว่าแบบอันนี้แบบคร่าวๆเฉยๆนะครับ เราล้างเองเนี่ยอาจจะช่วยแบบประหยัดมาได้สัก สองร้อย สมมุตินะครับถ้าเกิดว่าค่าไฟมันขึ้นจากแอร์นะห้าร้อย มาเป็น หนึ่งพัน อันนี้สองเท่าเนาะล้างเองเนี่ยอาจจะประหยัดไปได้สักสองร้อยแต่ถ้าเกิดว่าเรียกช่างมาเนี่ย อาจประหยัดประหยัดได้เพิ่มอีกสามร้อย อ่ามันแพงอยู่นะครับมันได้อยู่นะครับสมมุติคำนวณแบบคร่าวๆนะครับจ้างช่างมาเนี่ยประหยัดได้เดือนละสามร้อยสมมุติตัวเลขกลมๆนะครับแต่ว่าค่าจ้างล้างแอร์เนี่ยมันแบบ เครื่องละห้าร้อย หกร้อยแล้วแต่เราคุยเนาะสมมุติบ้านหลังนึง มีแอร์สามเครื่องพ่อแม่ลูกอ่าเครื่องละห้าร้อยก็ค่าล้างสามเอ่อพันห้าใช่ไหมครับแต่ว่าประหยัดค่าไฟเนี่ยได้เดือนละสามร้อยต่อเครื่องสามเครื่องเท่าไหร่เก้าร้อยนั่นหมายความว่าแค่สองเดือนเนี่ยก็คืนทุนของค่าช่างแล้วนะครับ มันไม่ได้แพงนะครับถ้าเกิดว่าเราไปเห็นตัวเลขเฉยๆเนี่ยแพงแต่ถ้าเกิดว่ามองในสิ่งที่กำลังจะตามมาครับคุ้มมากครับเพราะฉะนั้นอย่าขี้เหนียวอย่าตะหนี่กับเรื่องนี้เลยครับไปขี้เหนียวไปตะหนี่กับเรื่องอื่นเนี่ยดีกว่าคุ้มกว่าครับในระยะยาวคุ้มกว่าครับแต่ระยะสั้นก็อย่างที่เห็นแล้วครับแต่อย่ามองแต่ระยะสั้นครับมองระยะยาวครับและทีนี้นะครับหลายๆคนก็แบบมองว่าเออ ก็ถ้างั้นก็ รอให้มันแบบใกล้ๆมีอาการก่อนแล้วกันแล้วค่อยทำเนี่ยใช้มาประมาณสองปีแล้วไม่ได้ล้างเลยนะแต่มันก็ยังดีอยู่นะมันก็ยังเย็นอยู่นะมันก็โอเคอยู่นะ อย่ารอครับ อย่ารอครับสิ่งที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันอาจจะเป็นปกติ แต่ถ้าเกิดว่าหลังจากที่เราล้างไปแล้วเนี่ยเราอาจจะว้าวในบิลค่าไฟก็ได้โอ้โหรู้งี้ล้างตั้งนานแล้วใช่ไหมครับเออมันอาจจะไม่ได้สิ่งผิดปกติปิด ขอโทษครับมันอาจจะไม่ใช่สิ่งปกตินะกับที่เราเจออยู่เนี่ยเราอาจจะจ่ายแพงมาโดยตลอดแต่ว่าเราเคยชินนะครับเคยชินกับการจ่ายค่าไฟ สามพัน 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 ก็จ่าย สามพัน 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 มาโดยตลอดใช่ไหมครับทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันสมควรเหลือแค่ สองพัน จาก สามพัน เหลือแค่ สองพัน ลดไปเดือนละพัน อย่ารอครับเพราะฉะนั้นอย่ารอและที่สำคัญนะครับประสบการณ์โดยตรงเลยนะครับช่วงหน้าร้อนนะครับมีแต่คนอยากล้างแอร์เพราะว่ามันหงุดหงิดนะครับแบบ นะนี่ก็ผมผมอีกแล้วนะครับคือ เปิดแอร์ครับยี่สิบห้าองศากว่าจะยี่สิบห้าองศารอเป็นชั่วโมงโอ้โหใครจะไปรอใช่ไหมครับมันยิ่งหน้าร้อนด้วยบางคนก็แบบอยู่บ้านแทบไม่ได้ครับเพราะแบบอากาศร้อนจริงๆก็เลยแบบกระหน่ำกันโทรช่างแอร์มาล้างมาล้างมามาล้างจนทำให้ช่างแอร์ครับคิวเต็ม แล้วถ้าเกิดว่าเราไปล้างช่วงนั้นอะไรเกิดขึ้นครับ รอสองอาทิตย์โอ้โหสองอาทิตย์ต้องรอร้อนสองอาทิตย์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องรอครับจัดการเลยด้วยสองสาเหตุเลยครับสาเหตุแรกก็คือเราอาจจะคิดไปเองว่ามันปกติแต่ความจริงมันไม่ปกติครับเดี๋ยวเห็นบิลค่าไฟเดี๋ยวว้าวเองครับกับประเด็นที่สองเลยก็คือไปรอช่วงหน้าร้อนโอ้โหคิวยาวจริงครับตึบเลยครับอย่าไปรอครับ ผมค่อนข้างเชื่อนะครับว่า คนที่มีความคิดแบบผมอะและเข้าใจแบบผมอะมันไม่ใช่ว่าเข้าใจผิดนะเข้าใจถูกแหละคือเรารู้แหละว่าการล้างแอร์มันช่วยประหยัดไฟแต่ผมคิดว่ามันไม่ได้ประหยัดเยอะไงก็เลยเลือกที่จะไม่ล้างนะครับแล้วมีหลายๆคนเลยครับที่คิดแบบผมเมื่อก่อนนะครับจนปัจจุบันก็เปลี่ยนความคิดเลยครับเพราะแบบมีประสบการณ์ตรงอะเนาะก็เลยอยากจะรบกวนพี่ๆนะครับช่วยกันแชร์คลิปนี้นะครับไปให้กับเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยจะได้รับทราบหรือว่ารับรู้นะครับว่าการล้างแอร์เนี่ยมันไม่ประหยัดแค่สิบบาทยี่สิบบาทนะมันประหยัดเยอะนะมันถ้าเกิดว่ารวมปีนึงเนี่ยมันเป็นพันๆอยู่นะเอาเงินตรงนั้นน่ะมาใช้จ่ายอย่างอื่นเนี่ยดีกว่าเยอะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับแชร์ให้กับเพื่อนๆเนี่ยรับทราบเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับว่าสาธุหรือว่าสะพานบุญก็ได้นะครับช่วยให้กับคนที่เราเรารู้จักคนที่เรารักหรือว่าเพื่อนของเราเนี่ยประหยัดเงินเขาเนี่ยจะได้มีเงินจับจ่ายใช้สอยหรือซื้อความสุขในชีวิตเนี่ยผมว่าก็เป็นบุญกุศลอย่างหนึ่งนะครับ ครับในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับขอให้พี่ๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเงินทองไหลมาเทมากันทุกคนเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ